นี่นะครับ เครื่องชาร์จ iMac B6 อาการเสียสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เจอกันนะครับ ที่เจอกันส่วน บางคนจะเจออาการเสียบปุ๊บแล้วควันขึ้น หรือ ชาร์จ แล้ว เกิดอาการ Over Voltage หรือ ชาร์จแล้วไฟแสดงตัวเลขแสดง status ของ แรงดันแบต สูงเกินครับ อย่างเช่น เรา balance ไว้มันไม่ควรที่จะเกิน 11.40 แต่ว่ามันวิ่งไปถึง 12.58.59 เรามาดูตัวเสียกันว่ามันคือตัวไหน สำหรับตัวที่ผมเจอนะครับ นี่นะครับ อาการแรกนะครับ อาการเสียบปุ๊บ ควันขึ้น ให้เรามาดูที่ FET MOSFET ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ MOSFET ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับ น่าจะเป็น Channel N Drain Gate Source หรือ Drain Source Gate อะไรแต่ตัวนี้ขานี้เป็นขา gate สามารถใช้ MOSFET ที่เป็นแบบ 3 ขาได้ แต่ต้องดู Data Sheet ดีๆนะครับ จุดที่ 1 จุดนี้จะเป็นตัว ที่ เราเสียบอะแดปเตอร์เข้ามาแล้วจะมาผ่านตัวนี้ บางทีมันแรงดันกระแสไฟเกินอะไรเงี้ยมันก็ไหม้ จะสังเกตได้เบอร์อะไรไปดูกันเอาเองนะครับ จุดที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ MOSFET ตัวนี้เป็น Channel N นะครับ ตัวนี้เป็น MOSFET Channel N ก็ อาการเดียวกันคือเสียบแล้วบางทีหน้าจอไม่ติดแต่มีกลิ่นเหม็นไหม้ ตัวนี้นะครับที่ผมเจอ ทีนี้ ต่อไปเมื่อเราซ่อม แล้วเครื่องติดแล้วคือเครื่องติด จริงๆไอ้ตัวนี้ไม่เครื่องมันก็ยังติดอยู่แหละแต่ว่า มันชาร์จไม่ได้ มัน over volt เหมือนกัน ตัวต่อไปนะครับเมื่อเรากดชาร์จแล้วมันขึ้นกดชาร์จหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในที่นี้ผมหมายถึงโหมด store นะครับโหมดเก็บรักษาพอกดชาร์จปุ๊บ แบตเรามีแรงดันอยู่แค่11โวลต์กว่าๆมันดันขึ้นไป 12.6.7.8 จนถึง15โวลต์อะไรเงี้ย เราชักแบตเตอรี่ออกมันก็ไม่ detect ว่ามันไม่มี connection อยู่แล้ว เรามาดูตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ให้วัด ให้เอามิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ตั้งย่านวัดไดโอด แล้ววัด 2 จุดนี้ครับ ขานี้ เนี่ยครับขานี้3แถวเนี่ย4ขามันเป็นแถวเดียวกัน แล้วก็มาวัดกับขานี้ นี่นะครับ ขานี้ เนี่ย3ขา อันนี้เป็น gate ครับ ขา gate ไม่ต้องไปยุ่งมัน ถ้าเราวัด2ขานี้แล้ว สเกลมิเตอร์หรือจอมิเตอร์มันขึ้นเป็นศูนย์นั่นแหละช็อตครับ แต่ตัวนี้วัดแล้วตัวนี้ก็วัดเหมือนกัน แต่บางทีมันจะไม่ขึ้นเป็นศูนย์ มันจะเหมือนสภาวะใช้งานได้ แต่ว่า ขา gate ถ้าเราเอามิเตอร์ สายสีแดงไป trig ที่ขา gate แล้วกลับมาวัดต่อ ถ้าเป็นตัวปกติ มันจะต้อง2ขาเนี้ยเมื่อวัดต่ออีกครั้งหนึ่งจะต้องเป็นศูนย์นะครับ จะเป็นศูนย์คือมันเกิดการปิดสถานะ แต่ถ้า trig แล้วเอามาจิ้มวัดเท่าไหร่ก็ได้ศูนย์ประมาณ 0.6 0.5 0.7 อะไรเงี้ย คือมันขา gate ช็อตไปแล้ว แต่หลักๆก็ตัวนี้นะครับที่เจอ ส่วนอาการที่ วัดแล้วแรงดันวัด balance แล้ว แรงดันไม่ค่อยจะเท่ากันเท่าไหร่ ฝรั่งมันบอกว่าให้มาดูตัวนี้นะครับ ชุดเนี่ยครับชุดนี้เนี่ยชุดนี้ ค่า RLCA เสื่อม แล้วก็ IC ตัวนี้ครับ ผมดูในคลิปฝรั่งมานะ ดูจากคลิปฝรั่งมาแล้วมันบอกว่าเป็นตัวนี้แต่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าปัญหาที่ผมเจอเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดใครเจอเหมือนผมจัดการเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ วัดดูเลย จริงๆถ้าตัวนี้เสียเนี่ย ลากสายมาต่อตรง จุดนี้ก็ได้เหมือนกันไม่ต้องหาเปลี่ยน แต่ถ้าสองตัวนี้เสียเนี่ย มันจะทำให้ แรงดันเนี่ย การวัดแรงดันของตัวเครื่องผิดพลาด อาจจะทำให้ตัวเครื่องร้อนแล้วก็ไหม้ได้ ไอ้ MOSFET ตัวนี้กับตัวนี้ เบอร์เดียวกันนะครับ ถ้าเกิดใครมี ของเสียอยู่เนี่ยสามารถเอามาใช้แทนกันได้ แต่วัดดูก่อนนะครับ วัดย่านไดโอด เอ้ย วัดย่าน MOSFET ทั่วๆไปครับ ลองดูนะครับ